เด้อ สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ยายสามาอีกแล้วเด้ โอ้โห อาหารเย็นของแม่ยายสา คือปลาอหย่างนะ ปลาอหย่างนะ
จาระเม็ด
ปลาจาระเม็ดทอดกระเทียม มาเด้อ มาเด้อ แล้วแกงเห็ดนางฟ้า สุดแซ่บอร่อย แม่ยายสาเฮ็ดเองนั่นเอง แล้วก็ไอ้หยังนะ น้ำพริก พริกน้ำปลาเนาะ อันนี้น้ำพริกหนุ่มนะ แต่ไม่มีผักนะ บ่มีผักเลยจ้ะ บ่มีผัก ข้าวเหนียว เอ้ย มื้อนี้กินข้าวเจ้า เออ คนหัวลอยทางก็หลายว่าจั่งซี้ มาเลยจ้า มากินนำกัน มื้อนี้แซ่บ ม่วน ชีวิตแม่ยายสาอยู่ตรงนี้ ได้กินปลา ปลาก็มาจากบ่อเจ้าของเอง เห็ดนี่ เห็ดนางฟ้าซื้อมาเอานะ โอ้ สุดแซ่บ สุดอร่อย แซ่บด้วยจ้ะ แต่บังเอิญนี่ปลาจาระเม็ดนี่นะ แซ่บเลยค่ะ อร่อย แซ่บ แต่แม่ยายสาก็กินได้นิดหน่อยหรอวะ จะไปเว้ากลับขึ้นได้ คนอยู่ข้างหลายเด้ มื้อนี้ยายสาตัดผมมาใหม่ อาหารเย็นมื้อนี้คือปลาจาระเม็ดนึ่งทอดกระเทียม แล้วก็แกงเห็ดนางฟ้า แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม เอ็ม มาเด้อ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ แม่ยายสาสิลองแซมเปิลกิน บางมื้อเย็นมื้อนี้ขอกินข้าวเจ้านะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามันก็เข้าคือกันเนาะ อร่อย แกงเห็ดเด้ แซ่บบ่พี่น้อง เอ้ย อร่อย ตอนนี้มือกำลังสวนไปสวนมา เพราะว่า
กินเลยแบบนี้
เพราะว่ามันครอบครัวใหญ่ มีสาเหตุเฟซบุ๊ก เฮ็ดคลิปบุ๊กออกครั้งนี้นะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ วางเสียง ถ้าเป็นชีวิตบ้านนอกบ้านนอก เป็นชีวิตที่แบบว่า อยู่ธรรมชาติ ถ้าพอใจในสิ่งชีวิตที่เรามี มันก็โอเค ถ้าเฮามีความสุขในการที่เฮามาอยู่จั่งซี้ เฮาก็มีความสุขดีไปเห็น บ่ต้องไปคิดหยังหลาย เห็นญาติพี่น้องมีความสุขยิ้ม เห็นลูกหลานยิ้ม หัวเราะ กินข้าวอิ่ม มีซะก็ดีใจหลาย เพราะว่าชีวิตมันมีส่ำนี้ ชีวิตมันไปไกล มันสุดยอดแล้ว ก็เลยนั่นแหละ บัดนี้ก็เลยมา เชิญมากินข้าวนำกัน อาหารเย็นของแม่ยายสาคือ น้ำพริกจาระเม็ด แล้วก็มีไวน์ดื่มนำเด้เนี่ย ไวน์ขาวยังบ่ทันได้หมด แม่ยายสาต้องดื่มไวน์จักหน่อยเนาะ เปลี่ยน ก็ธรรมดาเนาะ คนเฒ่าเนาะ คนดื่ม เป็นไงพี่น้อง แซ่บบ่ น้ำพริกหนุ่มนี่นะ น้ำพริกหนุ่มนี่ ที่จริงแล้วเขาต้องมีผัก แต่มื้อนี้ขี้คร้านไปเก็บผัก ก็เลยกินซื่อๆ ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังมาหลาย เห็นลูกหลานมานั่นแล้ว เขาก็ ถ้าเฮากินปลานี่ ไม่ใช่นี่ ปลานี่ ปลาน้ำพริกปลาหวะ ไอ้เขาก็เรียกว่าปลาอะไรนะ ปลา
จระเม็ด
ปลาจระเม็ดเนี่ย เอามาจิ้มกับน้ำพริก น้ำจิ้มมันนี่นะ แซ่บแซ่บ เขาว่าแซ่บเด้ จักว่าแซ่บขนาดไหน แม่ย้าสาก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ก็เลยนั่นแหละ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ม่วนซื่นกับลูกหลานที่ได้มากินอยู่นำกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ มาสนุกด้วยกัน มากินข้าวด้วยกันตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ มานี่ ยังไม่ต้องปิด เดี๋ยว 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 เราต้องดูหน้าแต่ละคนด้วย เนี่ย ญาติแต่ละคน ทุกวันเราต้องกินข้าวด้วยกัน เออ ทุกวันเราต้องกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยว ไม่ใช่ไฟ ยิ้มหน่อย ทุกคนหัวเราะหมดเลย ขอบคุณมากค่ะ ครับ สวัสดีจ้า